สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ที่ติดตามให้กำลังใจ ช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ก็มีเหรียญแปลก เหรียญเนื้อเกินมีเรือ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก่อนที่จะไปชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราตลอดไป เหรียญแรกนะครับเราจะให้ชม ก็คือเหรียญมีเรือเนื้อเกินมีเรือปีพ.ศ. 2549 นะครับ เหรียญนี้ก็มีราคาซื้อขายในหมู่นักสะสมกลุ่มซื้อขายเหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับ แต่ต้องมีเหรียญหลักปีพ.ศ. 2541 แนบไปด้วยนะครับ ถึงจะขายเหรียญเนื้อเกินมีเรือได้นะครับ เหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองก็เป็นเหรียญแปลกนะครับ เหรียญแปลกเหรียญนี้ ยอดเจดีย์วัดนะครับ จะผิดตำแหน่งนะครับ ยอดเจดีย์วัดจะผิดตำแหน่ง เหรียญ10 บาทปกติทั่วไปยอดเจดีย์วัดจะตำแหน่งจะชี้ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงอะไรก็ไม่รู้ลืมไปแล้วนะครับ อักษรเบลนะครับ ยอดเจดีย์วัดจะชี้ตรงอักษรเบล แต่เหรียญนี้ไม่ได้ชี้ตรงอักษรเบล จะชี้ตรงระหว่างเลข2กับเลข5คำว่าพ.ศ. 2505 2532 นะครับ เหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญแปลก แปลกแบบไหนอย่างไรก็ไม่รู้ทางที่มาทางที่ไปนะครับ ดูรอบๆวงเหรียญก็ไม่มีความผิดปกติอะไรนะครับ เป็นเหรียญที่มีความแปลกนะครับ ปกตินะครับ ด้านหน้าก็ภูมิพลอดุลยเดชนะครับเหรียญนี้จะอยู่ด้านหน้า รัชกาลที่9จะอยู่ด้านหลังเหรียญนี้ภูมิพลอดุลยเดชจะอยู่ด้านบน รัชกาลที่9จะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ก็คือความผิดปกตินะครับ เหรียญนี้ก็เช่นกันนะครับ เหรียญที่3ก็เป็นเหรียญมีเรือเนื้อเกินมีเรือเช่นกัน นะครับ ก็ เหรียญลักษณะแบบนี้ช่องสมาคมชาแนลก็เคยขายเป็นประจำ นะครับแต่ ต้องมีเหรียญ ปีพ.ศ. 2541 ชนิด10 บาท แนบไปนะครับถึงจะขายได้ นะครับ เหรียญละ30 บาทนะครับเหรียญนี้ก็ราคาก็อยู่ที่ หลักร้อยนะครับ ก็นำมาทำคลิป ข้อมูลเพื่อนๆนะครับได้เข้าใจตรงกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ